สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะเบอร์ 2 ค่ะแต่ว่าเป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะความยาวเส้นละ 50 เซนติเมตรค่ะจากนั้นเราก็จะพับปลายด้านหนึ่งลงมาเหมือนเดิมนะคะจากปลายริบบิ้นจนถึงรอยพับตรงนี้ยาว 13 เซนติเมตรค่ะเราก็จะพับแบบนี้ทั้ง 4 ด้านเลยจากนั้นก็มาเริ่มทำฐาน 4 ค่ะจับริบบิ้นเส้นแรกขึ้นมาโดยที่ให้ด้านสั้นมันอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่ 2 ค่ะคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 นะคะ คล้องเส้นที่ 2 และเส้นสุดท้ายค่ะจับตรงรอยพับแล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือจากนั้นกางช่องที่ 4 ออกจับเอาเส้นที่ 3 ลอดผ่านช่องของมันออกมาค่ะ แล้วทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ฐาน 4 เรียบร้อยต่อมาเอาเหรียญนะคะใส่เข้าไปค่ะแบบนี้ จากนั้นเราก็พับเก็บเหรียญนะคะ เอาริบบิ้นเส้นสั้นค่ะ เส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเราก็พับเข้าหาตัวเราเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวาพับไปซ้ายเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราพับไปด้านหน้าเราเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายจับปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าไปที่ช่องตรงกลางเหรียญเนี่ยนะคะ เอาสอดเข้าไปแล้วทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะจะเป็นแบบนี้จากนั้นพลิกมาด้านนี้แล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นเส้นสั้นเหมือนเดิมค่ะจับริบบิ้น พับเข้าหาตัวเราแล้วก็เอาสอดเข้าที่ช่องข้างล่างตรงนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ จากนั้นพลิกมาด้านริบบิ้นเส้นยาวค่ะ เริ่มจากเส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเรานะคะ จับบิดไปทางด้านขวาค่ะแล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปข้างหลัง แบบนี้แล้วก็เฉียงริบบิ้นนะคะเอาสอดเข้าที่ช่องตรงขวามือตรงนี้เลยค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ บิดไปขวานะคะ แล้วก็ พับไปข้างหลังค่ะ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องนี้เหมือนเดิมเลย ก็เรียบร้อยนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ต่อมาเราก็จะมาทำเกสรตรงกลางนะคะ เริ่มจากเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายค่ะ เส้นนี้นะคะ จากนั้นเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเลยค่ะ 1 รอบ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ด้านนี้นะคะ ก็ม้วนเข้าหาตัวมันนะคะ 1 รอบเหมือนกันแบบนี้ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะทะลุออกข้างล่างนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ดึงให้กระชับก่อน จากนั้นก็ ม้วนริบบิ้นทวนเข็มนาฬิกา 1 รอบ เป็นแบบนี้ ด้านนี้ก็ม้วนเข้าหาตัวมันเอง 1 รอบ แบบนี้ ปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าที่ช่องตรงนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เอาเส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเรานะคะ เส้นนี้ เราก็จะจับพับมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้ แล้วก็เอาไปซ้อนไว้ข้างหลังกลีบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับไปข้างหลังอีกทีนึงค่ะ แบบนี้ จากนั้นเราก็เอาริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะคะ เราก็เอาสอดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ทำให้ครบทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ทีนี้พอเราสอดครบทั้ง 4 เส้นแล้วนะคะ เราก็จัดกลีบดอกให้มันสวยงามค่ะ พอเราจัดกลีบดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นทีนี้เราก็พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บปลายริบบิ้นเส้นยาวค่ะ ก็เริ่มจากเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ ดึงไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็เอาโค้งลงข้างล่าง แล้วก็เอาสอดเข้าที่ช่องข้างล่างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะสอดเก็บให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมา ตัดตกแต่งริบบิ้นที่ยาวเกินมาออกค่ะ หรือใครจะตัดออกแบบให้ชิดตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาติดดอกไม้นะคะ ตรงกลางตรงนี้ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงกาวลงไปค่ะ ตรงกลางตรงนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็เอาดอกไม้ค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ กดลงไปนะคะ กดเบาๆค่ะ ให้ดอกไม้มันติดกับกาวนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ